เขาบอกรถราคา13
ครับ
ล้าน จะเป็นปีแล้วเล่มยังไม่ได้ ไปที่ศูนย์เขาบอกว่าเงินยังจ่ายไม่หมด
มันไปยังไงมายังไงทำไมพี่ไม่ได้เล่มเขาซื้อสดหรือซื้อผ่อนที่ขับรถเบนซ์คันนี้ไปพักที่ฮิลตันพักโรงแรมเดียวกับตั้ม
แล้วยามบอกว่ารถเบนซ์คันเนี้ยมีพวกจีนเทาเอามา รถเบนซ์เราไม่เคยได้ขับไม่เคยได้
ซื้อเองแต่ไม่ได้ขับ
ไปไหนแล้วมัน
หมื่น
ไม่มันไปหมื่นกิโลแล้วอะแม้กระทั่งรถบริจาคอะก็ผ่านขบวนการเขาหมด อย่างล่าสุดที่จะแตกแยกกันก็คือไปเที่ยวฟินแลนด์
อืม
คือว่าเก็บความรู้สึกไว้เรื่องรถ
อืม
หนอเรื่องรถเบนซ์
ก็ตั้งแต่
รถเบนซ์คันนี้ใช่ไหม
ใช่ เก็บความรู้สึกไว้แล้วก็ให้ส่งเขากลับมานะส่งเขากลับส่งเขาขึ้น
เครื่องกลับ
เครื่องกลับที่ฝรั่งที่ตอนนั้นขึ้นเครื่องที่แฟรงก์เฟิร์ตส่งเขากลับส่งเขาทำแบบใจดีเอาไว้ใจเย็นเอาไว้ไม่พูดอะไร
อืม เราว่าเรื่องรถที่ว่าที่มีอะไรอยู่ในใจเรื่องรถเนี่ย
เรื่องรถก็
คือ รายละเอียดเป็นยังไง
13 ล้าน
เบิกเราไป 13 ล้าน
เบิกจากน้อยไป13 ล้านเขาบอกรถราคา13
ครับ
ล้าน
เป็นรถอะไรครับที่ซื้อ
คือเราจะซื้อรถ
รถเบนซ์ที่จอดอยู่ข้างหน้าตึกเนี่ย
อ๋อ
เราจะซื้อรถเพื่อ
G400 ค่ะ
เราจะซื้อรถเพื่ออะไรฮะตอนนั้น
G400
เพื่อเอาไว้ใช้งานที่บ้านเวลาพี่อ้อย
ที่กรุงเทพไอ้ยที่เมืองไทย
ที่ปากช่อง
ปากช่องเวลา
อ่ะที่
เวลา
พี่อ้อยม
ปากช่อง
พี่อ้อยเขามา
า
ใช่เอาไว้รับส่งอะไรอย่างเงี้ย
ก็มารับส่ง อืมแล้วยังไงฮะมันเกิดอะไรขึ้น
จะให้ลูกชาย ตามเล่ม
เบิกไป 13 ล้าน
ตามเล่มให้หน่อยบอกเลขาเงินก็เอาไปตั้งรถซื้อมาตั้งเป็นเดือนเดือนหลายกี่เดือนแล้ว
โอ้นานมากจะเป็นปีอ่ะ
จะ จะเป็นปีแล้วเล่มยังไม่ได้
เออเพราะอะไรอ่ะ
ตอนนั้นปีอะไรฮะตอนนั้นปีอะไรครับ
เขาให้เหตุผลว่าอะไร
ปี 65
ก็ทางนี้ไปสืบไปสอบไปที่ศูนย์เขาบอกว่าเงินยังจ่ายไม่หมด
65
อ๋อ
ยังจ่ายไม่หมดเลยยังไม่ได้เล่มออกมา
คือการโอนเงินอะมัดจำ500,000นะคะพี่เป็นคนมัดจำจากบัญชีพี่ก็ไปตามจากใบโอนไงว่าบริษัทนี้มันจะขึ้นชื่ออยู่แล้วว่าบริษัทอะไรเขาไม่ให้ข้อมูลอะไรกับพี่เลยไม่ให้เล่มไม่ให้อะไรใดๆทั้งสิ้น
อืมอืม ครับครับ อืม อืม อืม
ให้เล่มสีน้ำตาลมาเล่มเดียวที่ขึ้นทะเบียนว่า
อืม
ค่ะมาเล่มเดียวแล้วนอกนั้นพี่ไม่เคยได้อะไรใบเสร็จพี่ก็ไม่ได้อะไรพี่ก็ไม่ได้
อ๋อ อืม ซื้อรถ13 ล้านเนี่ยเราจ่ายให้เขาจำนวนเต็มเลยครั้งเดียวเลย
ค่ะมีใบโอนอยู่ค่ะ
อืม
เข้า
อ๋อ
โอนจากผ่านบัญชีพี่
บัญชีอะครับ เข้าบัญชีเขา
เข้าบัญชีทนายษิทราเบี้ยบังเกิดค่ะ
เข้าสิทธา
แล้ว
เอ่อ
เลยใช่ไหมอันเนี้ย
ก็มีไลน์ที่คุยกันด้วยรูปหน้
เขามีหลักฐานหมด
มีบัญชีตรงนี้
าเขา
เลขาก็มีหลักฐานหมด
มีหลักฐาน
ไอ
มีเปอินใบเปใบโอน
มีค่ะไอเงินมัดจำอ่ะพี่โอนเข้าบริษัทเบนซ์
อืม
ครับ
แล้วพี่ก็ไปตาม
จองมัดจำไว้ก่อน
พี่ก็ไป500,000พี่ก็ไปตามจากบริษัทเบนซ์ว่ารถคันเนี้ยมันไปยังไงมายังไงทำไมพี่ไม่ได้เล่ม เขาซื้อสดหรือซื้อผ่อนแค่นั้นแหละเรื่องถึงทนายตั้มเขาโทรมาด่าพี่เลย
อืม
และไอ้ตัวเงินที่พี่โอนให้ทนายตั้มเท่าไหร่ครับ
13 ล้านถ้วน
13 ล้านไม่รวมกับ500,000อันนี้ด้วยใช่ไหม
ไม่รวม
ทีนี้รถเนี่ย <coughs> พอความมันแตกแล้วเนี่ยเราไปทวงถามจาก ทนายตั้มเพื่อที่จะเอา ตัวหลักฐาน
เล่ม
เล่มอะไรต่างๆเนี่ย
ทุกใบเสร็จ
แล้วตอนนั้นคุยกันยังไง
เขาไม่ให้ความร่วมมือพี่ไปตามที่ศูนย์เบนซ์ที่สะพานสูงเลยค่ะ
ครับ ต่อจากนั้นเป็นไง
ก็ตามจนได้เล่มอะค่ะเขาก็ไม่ต้อนรับพี่หรอกเล่มนั้นวิดีโอคอลคุยกับจตุพรมาเองที่อยู่บ้าน
อ๋อ คือจบ อืม อืม
อืม
แล้ววิดีโอคอลเขาขอคำยืนยันศูนย์เบนซ์เขาขอคำยืนยันว่าเป็นจตุพรตัวจริงก็เลยให้วิดีโอคอลคุย
อ๋
แล้วเขาก็ให้
ศูนย์นะ
อ
เล่ม
ทั้งศูนย์คุยวิดีโอคอลนะไม่ใช่ตั้มไม่ตั้มไม่ใช่ตั้ม
เท่ากับทนายตั้มเนี่ยก็ไม่ได้ช่วยเคลียร์ตรงนี้เลย
ไม่ได้ช่วยอะไรเลย
แต่เขาบอกว่า
แถมซื้อผิดรุ่นอีกต่างหากใช่ไหมที่เห็นพี่เล็กบอกอะใช่ไหม
เขาบอกรุ่นนี้มันไม่ถึง13
ใช่ไหม
ล้าน
พี่มาเช็คที่พระราม3เขาบอกไม่ถึงเขาบอกว่าแค่9
<laughs>
ล้านกว่าเอง
อ่า
คือไอ้ 13 ล้านมันมี option เพิ่มขึ้นมาไง
แต่เขาให้ใบเสร็จพี่มาตอนหลังนะใบเสร็จจากศูนย์เบนซ์น่ะ
อ๋อ ส่วนเบนซ์ที่เราซื้อ
ที่สะพานสูง
ค่ะแต่ไม่ใช่ตัวจริง12
เท่าไหร่ครับ
ล้าน9
เรามารู้สึกตอนที่
ทะเลาะ
รู้สึกไปพัทยา
ไป
ไปพัทยา
ไปกับเขาเหรอ
ยุให้ทางนี้บอกยุพี่อ้อยซื้อเรือหน่อย 300 ล้าน
พาไปดูเรือยอ เรือยอชเป็นของอนุชานากาไส
เราก็
อืม
เรา
แล้วพี่ขับรถเบนซ์คันนี้ไปพักที่ฮิลตันพักโรงแรมเดียวกับตั้ม
แล้วยามบอกว่ารถเบนซ์คันเนี้ย
มีพวกจีน
มีพวกจีนเทาเอามา
ค่ะ
อืม
เพราะมันมีคันเดียวมันมีเบอร์หมายเลขทะเบียนนี้ผมจำได้
อืม
มาแบบ
มาที่นี่แล้วก็กลางไป
มากลาง
เขาก็เลยถามว่ารถใครเราก็เลยบอกเอารถพี่โอเคเราว่าอย่างนี้
แล้วรถเบนซ์เราไม่เคยได้ขับไม่เคยได้
ซื้อเองแต่ไม่ได้ขับ
ไปไหนแล้วมัน
หมื่น
ไม่มันไปหมื่นกิโลแล้วอะ
อ๋อ
ไม่ถ่ายน้ำมันเครื่องให้ด้วย
ไม่ถ่ายน้ำมันเครื่องให้ด้วยตอนเอามาเราขอคืนพี่ขอคืนเพราะพี่คนขับรถพี่ขับได้อยู่แล้วเขาบอกพอดีคนขับรถอ่ะเขาก็อาจจะบ้านนอกบ้านนอกหน่อยแต่เขาขับรถเป็นเขาขับเก่งด้วย เขาก็เออเขาจะขับได้เหรอครับนู่นนี่นั่นอะไรเขาขับได้เอามาเหอะเอามาทิ้งไว้พี่พี่ยังไปจอดอยู่ที่บ้านพี่
อ๋อคือก่อนหน้านั้นทนายตั้มเอารถไป
พี่อะขอ
เอาไป
ใช่
เอา
ใช้
เขาเอารถไปใช้
ไปใช้ เอาไปใช้ทำนู่นทำนี่เราก็ไม่รู้
ใช่
ค่ะ
ใช่
แต่เราเป็นคนซื้อจ่ายตังค์ตั้งแต่แรก
พอพี่กลับมาพี่ก็จะเอาคืน
อืม
กุญแจให้พี่มาดอกเดียวพอตอนหลังพี่อ้อย
อืม
ให้
มายื่นโนติสให้เขาเอากุญแจมาคืน
อืม
เขาบอกว่าหายเขาบอกพี่อะว่าหายไม่มีมีดอก
ทนายไปเอามาคืน
อืม
เดียว
อ๋อ
แต่พี่
ตอแหล
เพราะว่าเรื่องรถเนี่ยคือแทนที่จะซื้อเสร็จ
ไม่เชื่อเขา ให้เรา
เราไหว้วานเขาไปซื้อ หรือเขาเสนอตัวจะไปซื้อให้เพราะเป็นคนที่กว้างขวางอะไรอย่างเงี้ยแต่ปรากฏว่าเอาไปใช้
ใช่ใช่
อืมเอาไปให้เช่าด้วยสิ
ขับไปเป็นหมื่นกิโล
เอาไปให้จินเทาเช่าหรือเปล่าเราไม่รู้แต่รถหมื่นกิโลไปแล้วอะ
เออเออแล้ว
2 เดือน10,000
อืม
2 กิโล2
กิโล
เดือนเนาะหมื่นกิโลอะ
เออเหรอโอ้โหไปอะ
แล้วพี่อ้อย
ไม่รู้ไปถึงไหนแล้ว
คือรถเนี่ยไม่ได้อยู่ที่เขาใหญ่เพราะว่าพี่อ้อยมาเมื่อไหร่รถนี้ถึงจะมาคอ
อืม
จะเอามาใช้
รอรับพี่
มารอรับ
ใช่ไหม
อ้อย
ใช้เอามารอรับส่งเรา
อ๋อ อ๋อ
พอส่งพี่อ้อยเสร็จเขาก็เอาไว้กรุงเทพเลย
อื
เออ
ม
พี่
ให้คนขับรถเขาเอาไปเนาะเขาขับเองเนาะแล้วตอนหลังมาเราบอกว่าเราจะเอารถไว้ที่นี่
เออ เออ
แล้วให้เอาเล่มมาคืน
ให้เอาเล่มมาคืนด้วย
เออ
เขาก็ไม่เอามา
แล้วก็เงียบไปเลยแล้วก็บอกให้เลขาบอกว่าไปตามให้หน่อย
เออ ครับ
วันนั้นยังเคยขึ้นเครื่องแล้วเธอไม่ไปด้วย
ครับ
พอไปตามปุ๊บก็เลยเป็นเรื่องเป็นราวพานเขาพาน
เป็นทะเลาะกันจะขึ้นเครื่อง ก็เลยบอกว่า ไอ้น้อยออกจากนี่ไม่ได้ไอ้น้อยต้องอยู่ เขาก็เลย
โกรธ
โกรธ
อืม ทีนี้พี่ก็เริ่มสงสัยแล้วว่าคนคนนี้เนี่ยไม่ซื่อตรงละ
สงสัยแล้ว ไม่แล้ว
แต่ไอ้เรื่องพัทยานี่ก็คือหลังจากนั้น
หลังจากไปฟินแลนด์เนาะทำเรื่องทำอะไรกัน
พัทยาก่
ก่ อนฟินแลนด์
อนจะไปฟินแลนด์
ก่อนไปฟินแลนด์
อืมที่พี่บอกว่า
วันฟินแลนด์นี่เป็นทริปสุดท้าย
ทริปสุดท้ายเลย
แตกหักค่ะ
แตกหักกับเลขา
อืม
อืม
แล้วเขาก็แต่เขายังไปกับพี่อ้อยอยู่ค่ะ
พี่เอาน้ำ
อืม
เอาน้ำ
แต่ยังไปเที่ยวกับพี่อ้อยแต่พี่อ้อยก็ยังแบบ
คือ
กาแฟไหมพี่
มันไม่สนุก
กาแฟไหมพี่
อืม
เพราะเลขาไม่ได้ไปด้วยไม่สนุกแล้ว
อืม
พี่ cancel หมดทุกอย่างเลยพี่ไม่ไปก็คือเขาให้พี่อะ check in ไปก่อนทั้งที่ว่ามันเป็นคณะเดียวกัน7คนครอบครัวเขา6พี่เป็นคนที่7
อืม
เขาบอกให้พี่อะ check in ไปก่อนเลยแล้วทีเนี้ยพี่เห็นเขาอะเกี่ยงกันกับเมียเขาข้างหน้าว่าเธอก็โทรหาพี่น้อยสิเธอก็โทรหาพี่น้อยสิเขาเกี่ยงกันถ้าเราไปแล้วเป็นภาระเราไม่ไปเราก็ cancel กลับบ้านเลยเราไม่เข้าเลย
อืม อืม อืม
แล้วพวกเขาก็ไปกัน6คนไปค่ะไปเที่ยวฟินแลนด์กับพี่อ้อย
อืม
นั่นแหละจุดแตกหัก
อืม
พี่บอกว่าเรื่องงานก็ส่วนเรื่องงานเรื่องส่วนตัวก็ส่วนเรื่องส่วนตัวที่เราตามอ่ะมันอยู่ในหน้าที่เรามันอยู่ในคำสั่งของพี่อ้อยพี่ไม่ได้ทำเองโดยพลการอยู่แล้ว
อืม
มันไม่ใช่เงินฉันฉันทำตามคำสั่งเขา
อืมอืม
แล้วถ้ามันไม่ใช่เงินตั้มทำไมตั้มไม่เอาของมาให้เขาอ่ะมันของของเขามันไม่ใช่แค่นี้มันมีมากกว่านี้อีก
อืม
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 ที่เราไม่ได้เปิด
ที่มันนับอายุความ
แล้วพอทวงรถเบนซ์ก่อนเนี่ยเขาก็มาเคลียร์ที่ศาล
เขาก็เอารีโมทมาคืนให้ผมที่ศาล
ทำไมถึงมาคืนที่ศาลตอนนั้น
ด้วยตัวเองป่ะฮะ
วันนั้นเขาบอกว่าเขาติดคดีที่นั่น
อ๋อไม่ใช่มีคดีอะไรกันแบบตกลงกันที่นั่นคืนกันเฉยๆที่นั่นที่ศาล
ไม่ ใช่ ใช่
โอเค
เขามีคดีที่ศาลจังหวัดนนท์
ครับ
อืม
ผมก็เลยเพื่อความสะดวกไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเดินทางไปรับเอง
ครับ
ไม่ยาก
ครับ
ครับผมก็เลย
แล้วทีนี้เขามาคืนกุญแจคืนเล่มไหม
เฉพาะรีโมทกุญแจรีโมทเท่านั้นที่คืนผม
ครับส่วนเล่มก็
ส่วนเล่มนี่คืนไปทาง
เล่มคืนก่อนแล้วเล่มคืนก่อน
คืนอยู่แล้ว พี่น้อยได้ใหม่แล้วพี่น้อยได้มาแล้ว
เล่มไปทวงเอาไปได้มาจากที่ค่ะ
ไปเอามาจากศูนย์ อืม
ที่จากศูนย์
โอเคศูนย์ตรง
PHB อะค่ะ
แล้วทำไมทนายตั้มถึงเข้ามาเกี่ยวข้องกับกระบวนการการซื้อรถเบนซ์อืม
ซื้อรถ
ก็เป็นก็เชื่อใจว่าด้านกฎหมายไงเป็นที่
อ๋อ
ไว้ใจไง
ปรึกษา
โอเค
ไว้ใจไงไว้ใจ
โอเค
พอจ้างเขาแล้วเดือนละ300,000เราก็ต้องใช้งานเขา
อย่างพี่น้อยเขาก็อยู่ต่างจังหวัด
โอเค โอเค
เออก็ทนายตั้มนี่มันก็
ไม่บอกเป็นรถแม้กระทั่งรถบริจาคอ่ะ
ฮะ
อืม
ก็ผ่านขบวนการเขาหมด
อ๋
ใช่
หมาย
รถอะไร
อ
ถึงรถที่บริจาครถ
ครับรถ
คือเมื่อจ้างเขาเป็นที่ปรึกษาแล้วก็เลยให้เขาทำงานบ้าง
รถบริจาค
ใช
ว่างั้นเถอะใช่
่
6 คันรถบริจาครถ
ไหมเออเอออืม
แล้ว
ambulance รถ ambulance เป็นรถตู้อ่ะ
อืม
ก็น้อยพูด
เออ
แล้วเขาเสนอตัวว่าเขามี power พอเหมือนรถบริจาคโรงเรียนน่ะ
ซิ เขาทำ เขามีคนรู้จัก
อืม
เป็นรถสองแถวอ่ะก็เป็นเขาอะแหละไปติดต่อมาครั้งแรกแต่เวลาซื้อรถสองแถวซื้อชื่อรถอ่ะเป็นชื่อเขาทุกวันนี้ก็ยังมีหลักฐานอยู่เลยว่าซื้อในชื่อเขาแล้วไปโอนพี่ต้องไปตามโอนที่ขนส่งตอนหลังอ่ะมันยุ่งยาก
อืม เออ
อืม